ถ่ายถึงวิธีครับถ่ายถึงวิธี หมู่ว่าทีมงานไหน
สามคืนสามคืน
ท่อแปดครับท่อแปดไปล้านครับ ก็กราบประสัตว์ปันไดเด้อพี่น้องเด้อ อ่าธงเขียวบกสะบัดเราบอกไม่เห็นธงเขียว เอาแล้วครับไปแล้วเฮ้อ โอ้ย โอ้ย โอ้ยกระดังข้างโดนฟักเดี๋ยว มาไม่สู้ข้างข้างเลย โอ้ไม่เห็นแล้ว เรียบร้อยแล้ว
รำดับ